Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 เรามาพูดเป็นภาษา norsk ไปพร้อมๆกันนะคะ Tiende februar 2021. Tiende februar 2021. Tiende februar 2021 เห็นตัวเลขปุ๊บ อ่านได้ปั๊บว่า Tiende februar 2021. Tiende februar 2021. Tiende februar 2021. พรุ่งนี้อย่าลืมมาฝึกพูดภาษานอร์เวย์เกี่ยวกับวันที่ไปด้วยกันตั้งแต่ตอนเช้าๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์เวย์ไปด้วยกัน แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ